วัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ วิธีการใช้ฮอร์โมนเร่งรากตัวนี้นะคะ อันนี้ขนาด 10 กรัมนะคะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับพืชไร่พืชสวนได้หมดเลยนะคะ1ซองนะใช้ได้กับน้ำ2ลิตรนะคะ ผสมกับน้ำ2ลิตรนะคะ ก็อันนี้ขนาด 10 กรัมนะ ก็ใช้ในการ แช่เพื่อเร่งรากหรือว่าเอาไปรดต้นไม้รดผักได้หมดเลยนะคะ วิธีการรดน้ำละลายด้วย ถุงนี้นะ2ลิตร แล้วก็ เทลงในดินนะคะ อย่างน้อย 2 เดือนเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แล้วก็การฉีดพ่นนะคะ1ซองต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ2ครั้งในช่วงเป็นดอกนะคะ สัปดาห์ละครั้งเพื่อป้องกันดอกและผลร่วงนะคะ ช่วงกำลังออกดอกผลเราใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้เราจะมาแช่ เม็ดอินทผลัมนะคะ เพื่อเร่งรากนะตรงนี้นะคะนี่นะคะ พันธุ์โคเนซี่นะคะแล้วเป็นเมล็ด ฟักเป็นเมล็ดข้าวโพดนะคะข้าวโพดแคระนะคะ เราจะมาใช้ในการเร่งรากนะคะ เพื่อให้ มันงอกเร็วขึ้นนะคะ1ซองจะใช้กับน้ำ2ลิตร แต่ว่าเรา จะแช่ เร่งรากไม่เยอะนะคะ น้ำประมาณ ไม่ถึง 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ดูตามปริมาณนะคะ ช้อนอันนี้ตักนะคะ ว่า1ซองมันก็ใช้ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราใช้ไม่น้ำไม่เยอะแล้วก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปตรงนี้เนาะ เพื่อเป็นตัวเร่งรากนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยเอาเมล็ดไปเพาะนะคะ นี่นะคะ พอละลายน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเมล็ด อินทผลัมนะคะ เพาะแช่ก่อนนะคะ เพื่อเร่งรากนะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นเมล็ดข้าวโพดแคระนะคะ ใส่น้ำยาเร่งรากเหมือนกันนะ แค่นี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ไปเพาะนะคะ วิธีการใช้ฮอร์โมนเร่งรากนะคะบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ร้านเรามีขายนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ